นอนค่ะ
อ่ะวันนี้เรามาเรียน เอ๊ะ บันนี่ล่ะ
ไม่เห็นมาครับ
เกิดอุบัติเหตุเหรอ
ไม่หรอก
ไปดูกัน
บันนี่
บันนี่
มาทำอะไรแต่เช้าอ่ะ
เช้าที่ไหนเล่า
หือ เอ๊ะ เที่ยงแล้ว
วันนี้ไม่สบายเหรอ
เปล่านะ
นอนดึกไหม
ไม่ ช่วงนี้กินเมลาโทนิน หลับสบายเลย
เมลาโทนิน
เมลาโทนิน
รีบไปเข้าเรียนเลย
ถึงเวลาวิทยาศาสตร์แล้ว เมลาโทนินเป็นฮอร์โมนที่หลั่งจากต่อมไพเนียในสมองของมนุษย์และจะเพิ่มขึ้นเมื่อปิดไฟตอนกลางคืนทำให้ง่วงนอน อาหารเสริมเมลาโทนินได้ควบคุมการนอนไม่หลับที่เกิดจากร่างกายขาดแคลนเมลาโทนินแต่ไม่มีประโยชน์สำหรับการนอนไม่หลับที่เกิดจากการเจ็บป่วยสารกระตุ้นความเครียดจากการทำงานหรือเรียนเมลาโทนินในตลาดขาดการทดสอบทางคลินิกกินแล้วอาจเกิดผลเช่นอาการง่วงนอนเวียนหัวและความผิดปกติของต่อมไร้ท่อ ไม่น่าแหละ ทำไมถึงกินมันอะ
ก่อนหน้านี้มีคนมาโปรโมทและแจกฟรี
คนนี้แปลกๆนะ กดติดตามให้ด้วยนะครับ